เป็นเด็กต่างจังหวัดที่แบบงงแงงงแงงวันก็ขี่รถเล่นวิ่งเล่นเตะบอลอะไรดำๆอย่างเงี้ยป หกพ่อก็ส่งให้ไปเรียนลีลาศ แบบลีลาศคืออะไรเหรอ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจไม่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย
ถ้าถามว่าเตรียมตัวยากไหมผมว่าเราก็ขาย หน้าตาเนาะการลงทุนเกี่ยวกับหน้าตาหรือว่าผิวพรรณเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากเลยครับทำให้ชีวิตเนี่ย เปลี่ยนได้เลย
ความหล่อสร้างได้